สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ช็อกวงการ Jammi ยูทูบเบอร์ชื่อดัง ตัดสินใจจบชีวิตตัวเองหลังถูกบูลลี่ นับว่าเป็นข่าวเศร้าครั้งใหญ่อีกครั้งในวงการยูทูบเบอร์ของเกาหลีใต้ โดยเมื่อวันที่ 5 กุมภาพันธ์ 65 ทางเพจ Facebook Let's Talk in Korean สัพเพเหระเรื่องเกาหลี ได้มีการเผยเรื่องราวของ Jammi หรือยูทูบเบอร์ BJ ซึ่งเป็นยูทูบเบอร์ชื่อดังของเกาหลี ได้จบชีวิตตัวเองหลังถูกบูลลี่อย่างหนัก อีกทั้งเธอยังเป็นโรคซึมเศร้าอีกด้วย โดยทางเพจได้ระบุว่าเธอเมื่อวานนักกีฬาวอลเลย์บอล วันนี้คือยูทูบเบอร์สาว อีกหนึ่งเหยื่อจากความคิดเห็นของชาวเน็ตเกาหลียูทูบเบอร์ BJ #Jammi 27 ปี คุณลุงผู้เสียชีวิตกล่าวว่า เธอป่วยเป็นโรคซึมเศร้าจากความคิดเห็นและข่าวลือที่มุ่งร้าย โดยคุณลุงโพสต์ในสื่อของเธอวันนี้ว่า เธอประสบภาวะซึมเศร้าอย่างรุนแรงจากความคิดเห็น และข่าวลือที่เป็นอันตรายทำให้ฆ่าตัวตาย คุณลุงโพสต์อีกว่าข่าวลือเรื่องยาเสพติดที่เผยแพร่ทางออนไลน์นั้นไม่มีมูล และจะดำเนินคดีทางกฎหมายกับคนที่เผยแพร่ข่าวลือทั้งหมด ผมหวังว่าคุณจะไม่เหยียบย่ำผู้ตาย มันยากมากสำหรับครอบครัวและเพื่อนๆของเธอ เธอทิ้งจดหมายไว้ ผมเข้าใจได้ดี ว่าเธอทรมานแค่ไหนกับการถูกรังแกผ่านข้อความเหล่านั้น ทั้งนี้ Jammi ได้เปิดทวิตเตอร์ในปี 2019 ในวันที่ 5 มีผู้ติดตามทวิตเตอร์ 160,000 ราย และผู้ติดตาม YouTube 130,000 ราย Jammi ผู้ได้รับความรักอย่างล้นหลามจากความเฉลียวฉลาด ถูกชาวเน็ตวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักเกี่ยวกับพฤติกรรมเกลียดผู้ชายในปี 2019 ตั้งแต่นั้นมาเธอได้ขอโทษ2ครั้ง แต่การโต้เถียงนี้ไม่จบลงเนื่องจากผู้ใช้ YouTube ชายบางคนได้เยาะเย้ย Jammi ในที่สาธารณะ หลังจากนั้นกระแสวิจารณ์ยังคงดำเนินต่อเนื่อง โดยในแกลเลอรี่สตรีมเมอร์ของ DC Inside ก็มีเขียนว่าเธอเกลียดผู้ชาย ในปี 2020 เธอได้ประกาศหยุดทำรายการ และบอกว่ากำลังรักษาอาการซึมเศร้าจากความเห็นที่มุ่งร้าย ขณะที่ทางเว็บไซต์ชื่อดังของเกาหลีอย่าง Allkpop ได้มีการรายงานข่าวโดยระบุว่าสตรีมเมอร์ Jammi ปลิดชีพตัวเอง หลังถูกคอมเมนต์ทำร้ายร่างกายด้วยเช่นกัน อย่างไรก็ตามทางทีมข่าวขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของ Jammi ยูทูบเบอร์ BJ อีกครั้งนะครับ ท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ขอบคุณครับ